บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามความสุข ค้นหา เติมเต็ม หมดแล้วก็หาใหม่ ราวกับความสุขเป็นเพียงสิ่งที่ต้องสะสมไว้ให้มากที่สุด แต่อาจลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากขึ้น แต่บางครั้งอยู่ที่การกล้าหันกลับไปมองบาดแผลของตัวเอง เผชิญหน้ากับด้านมืดที่เคยหลีกหนี และค้นพบว่าภายใต้เงาเหล่านั้นอาจซ่อนอิสรภาพที่แท้จริงเอาไว้ นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ผู้ใช้ทั้งชีวิตไขว่คว้าความสุข จนกระทั่งเขาตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการแทนที่จะไล่ตามมัน เขาหันกลับมาเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง และค้นพบความสุขที่แท้จริง ในที่ที่ไม่เคยคิดจะมอง ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ซึ่งมีเพียงเสียงสายลมพัดผ่านยอดไม้ และเสียงแม่น้ำไหลริน เด็กชายคนหนึ่งชื่อภู เติบโตขึ้นในบ้านไม้เก่าๆริมคลอง บ้านหลังนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำที่ระเหยขึ้นมากับไอแดด และเงาของความทรงจำที่เขาไม่เข้าใจ ตั้งแต่จำความได้ เสียงทะเลาะของพ่อแม่เป็นเหมือนฉากหนึ่งของชีวิตที่เฝ้าวนเวียน พ่อเป็นชายร่างใหญ่ที่พูดจาห้วนกระด้าง ส่วนแม่เป็นหญิงร่างเล็กที่มักนั่งเงียบๆในมุมห้อง คืนหนึ่งที่ฝนตก เสียงของพ่อกับแม่เถียงกันดังขึ้นอีกครั้ง ภูหลบเข้าไปซ่อนใต้โต๊ะไม้ตัวเก่า ใจเขาสั่นไหวเมื่อได้ยินพ่อขึ้นเสียงใส่แม่ว่า ฉันไม่ควรมีลูกเลย เสียงคำพูดนั้นคมกริบเหมือนมีด มันฝังลึกเข้าไปในใจของเด็กชาย คืนนั้นพ่อจากไปพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าเก่าๆ ไม่หันกลับมาอีกเลย แม่ยังคงอยู่ที่เดิม แต่ดวงตาของเธอเหมือนไม่เคยหันมามองเขาอย่างแท้จริงอีกเลย เด็กชายเติบโตขึ้นมาด้วยความรู้สึกผิดที่มองไม่เห็น และเมื่อกลายเป็นผู้ใหญ่ เขาเลือกจะเป็นคนที่ไม่มีวันทำผิดพลาด เขาทำงานหนักจนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน กลายเป็นคนที่ทุกคนยกย่องว่าสมบูรณ์แบบ แต่ทุกค่ำคืนเมื่อแสงไฟดับลง และเขากลับมายังห้องพักอันเงียบงัน เขาก็ยังได้ยินเสียงของเด็กชายตัวเล็กๆในใจถามว่า เพราะฉันเกิดมาหรือเปล่า ทุกอย่างถึงพังลง เขากลายเป็นคนที่รักใครไม่เป็น แม้กระทั่งตัวเอง เขาไม่เชื่อว่าจะมีใครที่จะรักเขาจริง เพราะในใจลึกๆ เขาคือเด็กคนนั้น เด็กชายที่พ่อบอกว่าไม่ควรเกิดมา เด็กที่พยายามเป็นคนดีแค่ไหน ก็ยังไม่เพียงพอ นานวันเข้า ภูตัดสินใจเข้าพบนักบำบัด เพราะเขาต้องการปลดความรู้สึกเก่าๆออกไปจากใจ ด้วยว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับคนอื่นๆไม่เคยราบรื่น นักบำบัดแนะนำให้เขาจดบันทึกความรู้สึกของตัวเองทุกวัน ไม่ต้องคิดอะไร แค่เขียนอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณรู้สึกยังไง เสียงของนักบำบัดยังคงก้องอยู่ในความคิดของภู ขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องพักอันเงียบงัน สมุดบันทึกเล่มใหม่วางอยู่ตรงหน้า เขาไม่เคยชอบเขียน มันทำให้เขารู้สึกเหมือนต้องเปิดเผยตัวเอง แต่คืนนี้ด้วยความรู้สึกหนักอึ้งที่ไม่เคยหายไป เขาจึงหยิบปากกาขึ้นมา และเริ่มเขียนเป็นครั้งแรก วันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อย ฉันมีทุกอย่างที่ควรทำให้มีความสุข แต่กลับรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเลย เขาอ่านทบทวนในสิ่งที่เขียนทุกวัน จนรู้สึกว่าตัวอักษรบนหน้ากระดาษ เป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ตัวตนของเขา วันเวลาผ่านไป หน้ากระดาษในสมุดบันทึก เริ่มเต็มไปด้วยตัวอักษร เขาเขียนถึงวันที่ดีและวันที่แย่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเขียนถึงเสียงในหัว ที่บอกว่าเขายังดีไม่พอ ประโยคเดิมของพ่อยังผุดขึ้นมาในใจ เขาเขียนคำว่า ฉันไม่ควรมีลูกเลยลงไปในกระดาษ เมื่อถึงวันนัดหมาย เขานำบันทึกไปให้นักบำบัดอ่าน นักบำบัดอ่านบันทึกแล้ว มองเข้าไปในดวงตาของภูก่อนจะเอ่ยว่า คุณคิดว่าคำพูดของพ่อเป็นความจริงหรือเปล่า ภูนิ่งเงียบไปนาน มันเป็นคำถามง่ายๆ แต่เขาไม่เคยถามตัวเองแบบนี้มาก่อน ผมคิดว่าไม่ ใช่ มันไม่เคยเป็นความผิดของผม นักบำบัดถามต่อไปว่า ขอให้คุณลองจินตนาการ ว่าคนที่คุณอยากคุยด้วยมากที่สุด เขามาอยู่กับคุณตรงนี้แล้ว คุณอยากจะบอกอะไรกับเขา ผมจะบอกกับพ่อว่า ผมให้อภัยเขา ภูบอกกับนักบำบัด ซึ่งหลังจากวันนั้น หัวใจของเขาเหมือนได้รับการปลดปล่อย เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น สิ่งที่เคยเป็นบาดแผล ไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับเขาอีกต่อไป เมื่อเขาให้อภัย วันเวลาล่วงเลย จนภูอายุได้70 ปี เขากลับไปยังบ้านไม้เก่าริมคลอง เดินเข้าไปในห้องเดิม ใต้โต๊ะไม้ตัวเก่า เขาพบกับตุ๊กตาที่พ่อเคยซื้อให้ มันยังอยู่ที่เดิม ราวกับเฝ้ารอให้เขากลับมา เขาหยิบขึ้นมากอดไว้แน่น ไม่ได้กอดมันเพราะต้องการความปลอบโยน แต่เพราะเขาต้องการปลดปล่อยเด็กชายตัวเล็กๆที่ติดอยู่ในใจเขามาตลอด ประโยคสุดท้ายของสมุดบันทึกถูกเขียนไว้ว่า ฉันไม่ได้เป็นเด็กคนนั้นอีกแล้ว ฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครอีกแล้ว และในที่สุดฉันก็เป็นอิสระ